คันนี้ <coughs> Isuzu cameo นะครับ เครื่อง หนึ่ง เจ Turbo ครับ เกียร์ธรรมดาครับ นี่นะครับ ตามสภาพเลย คันนี้ สูล้อเป็น ที สามเจ็ด วี นะครับ แล้วก็มียกขึ้นมาด้วยจากเดิมนะครับ แต่งเป็น vega นะครับ ทำหน้าเป็น vega แล้วก็มีกาบของ vega ครับตัวนี้ เครื่อง J Turbo ครับ ระบบเครื่องเพิ่ง service มา ทำมาหมดแล้ว เปลี่ยนปั้มติ๊กเปลี่ยนอะไร ทีนี้ดูข้างนอกกันครับ สี มีรอย ต้องเก็บหน่อย ฝาถังมีนะครับ อยู่ข้างในครับ นี่นะข้างบน เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูนะครับ เครื่องนิ่ง สตาร์ททีเดียวติดนะครับ อ่า ภายในครับ เกียร์ออโต้ ประมาณนี้ครับ ข้างหลังครับเบาะหลังพับได้นะครับ ตรงนี้ แคมปิ้งได้ทำอะไรได้ เครื่องเจโบครับ อ่า ไม่มีควันไม่มีอะไรนะครับ ข้างหลังก็เปิด เดี๋ยวตักให้ โอเค อ่ะ ดูครับ เปิดตรงนี้ครับ นั่งได้กว้าง ตรงนั้นพับได้นะครับ รถก็เดิมๆครับ ไม่มีชนหนักอะไร มีทำสีมาด้วย แต่ก่อนนานแล้วครับ ไฟท้ายเปลี่ยนมานะครับ ตัวนี้ อ่า ฝั่งนี้ยังโอเคครับ มีต้องเก็บสีฝั่งโน้นหน่อย เครื่องเดินนิ่ง เอ่อ เฟืองท้ายเป็นทรูเปอร์นะครับ ตัวนี้ยกแพมา เครื่องครับ เจโบ ก็เครื่องก็เปลี่ยนคอยหัวเทียน แล้วก็เดินสายไฟใหม่นะครับ ปลั๊กคอยปลั๊กอะไร แล้วก็เปลี่ยนปั๊มติ๊ก ใหม่ เออเรียบร้อยครับ เครื่องนิ่ง เครื่องนิ่งมาก เพราะว่าเพิ่งทำมาครับ เทอร์โบครับ แอร์เย็นนะครับ แผงแอร์ไว้ย้ายไว้หลังนะครับ แต่ว่าฟิล์มมันใสก็ไอ้นี่หน่อยแต่กลางคืนเย็นครับ กลางวันก็ถ้าติดฟิล์มก็นี่ครับ โอเคประมาณนี้ เร่งเครื่องดูอีกทีหนึ่ง ควันไม่มีไหลไม่มีอะไรนะครับ นี่เลย โอเคครับ เดี๋ยวมาลองเร่งให้ดูนะครับนี่ เออ บูททำงานปกติ นี่ครับ ปิดปาร์ต ลองบูท โอเค